กำลังการผลิตตอนนี้ทำอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ครับของเครื่องจักรฮะ
เราใช้คนในการผลิตครับเป็นงาน
อ๋อเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ใช้เครื่องครับเป็นงานฝีมือครับ
อ๋อเหรอ
ต้องมีความชำนาญในการช้อนแผ่นขึ้นมาจากกระทะครับ
อ๋อ อ๋อที่จะบอก
ใช่
1,000 เป็น 2,500 นี่ก็ใช้คน
ใช้คนเรามีคนงานที่สำรองไว้แล้วพร้อมที่จะขยายแล้วครับ
2,500 เขาไม่มีเครื่องจักรแบบที่ใช้หุ่นยนต์ทำอะมีไหม
ต่างประเทศกำลังผลิตครับแต่ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ครับแผ่นที่ออกมาไม่ค่อยได้คุณภาพเท่าไหร่ครับ
จะบอกว่ามีตอนนี้มีโรงงานแค่4เจ้า
ในไทยครับ
ก็เป็นคนหมดเลยเหรอครับ
ส่วนมากเป็นคนครับแล้วก็มีอีกโรงที่นำเครื่องจักรมาแต่ว่ายังไม่ประสบความสำเร็จกำลังพัฒนากันอยู่ครับ
300 ล้านคือมูลค่าตลาดทั้งหมดมี 4 โรงงาน
มี4โรงงาน
เรามี 5 ล้านเท่ากับ 1.7% ของตลาด เรา1ใน4อ่ะทำไมสัดส่วนมันห่างขนาดนี้
คู่แข่งเรามีขนาดใหญ่กว่า
เป็นที่ขนาดอย่างเดียวหรือเป็นที่อย่างอื่นด้วยฮะ
ก็คือเงินทุนเขาเยอะกว่าครับเขามีโอกาสที่ขยายได้เร็วกว่าเราแต่จริงๆแล้วคุณภาพสินค้าเราอ่ะดีครับเพราะว่าเรามีลูกค้าประจำ
ไม่แต่ตลาดมันจะโตขึ้นทุกปีไหมหรือว่าเราผลิตเพิ่มเราก็ไปแย่งไอ้300 ล้านนั้น
โตขึ้นทุกปีครับเพราะว่ามีการบริโภคขึ้นทุกปีครับ
ปีละประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณ 20% ครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวจีนได้เข้ามาท่องเที่ยวแล้วมีการเติบโตมีการบริโภคห้อยจ้อไก่จ้อมากขึ้นครับ
PEAK โปรแกรมบัญชีออนไลน์อันดับหนึ่งในใจผู้ประกอบการ ทดลองใช้ฟรี 30 วัน